ค่ะเนื่องในวันเกษียณของท่านผอ.นงการถูกอารมณ์นะคะ ขออวยพรให้ผอ.นงการมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และขอขอบคุณท่านผอ.นงการที่ได้ดูแลห่วงใยและคอยตักเตือนพวกเราชาวสกลอำเภอผักไห่ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะผอคะ คือวันนี้เป็นวัน เนื่องในวันที่ผอเกษียณนะคะ มันก็พยายามมาร่วมงาน อยากจะส่งผอด้วยค่ะ ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยดี แต่ก็ต้องสู้กันไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผอมากค่ะ ที่ช่วย ดูแลกศนสกล อำเภอผักไห่ ทั้งด้านการงาน ด้านทุกสิ่งทุกอย่าง พอดูแลเป็นอย่างดี เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนรวมทุกสิ่งทุกอย่าง ยังไง ชีวิตหลังเกษียณขอให้ผอมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ผอ มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างหม่ำขอขอบคุณมากค่ะ รวมทั้งดูแลบุคลากรเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผอ อยู่ด้วยความรักจากด้วยความคิดถึงนะคะ เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการนะคะขอให้ผอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ หลังจากที่เกษียณอายุไปแล้วนะคะ และต้องขอขอบคุณท่านผอนะคะ ที่ท่านผอ ดูแลแล้วก็สอนงานนะคะ สิ่งดีๆที่ผอมีให้ค่ะ รักเสมอนะคะ อย่าลืมสาวผักไห่อยุธยานะคะ สวัสดีค่ะผอบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะครูหนิงนะคะ จิตรภาสุขเกษมค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ท่านผอนะคะได้รักษาการที่สกรอำเภอผักไห่นะคะ ก็รู้สึกอบอุ่นใจค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ได้คำแนะนำดีๆ จากท่านผอในเรื่องของการปฏิบัติงาน เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะนำไปปฏิบัติต่อไปนะคะ ในส่วนวาระที่ท่านผอได้เกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอให้ท่านผอมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็สวยอย่างนี้ตลอดตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ผมว่าที่ร้อยโทสมชัยแฟร์เลอร์นะครับ ก็พูดถึงความรู้สึกแล้วก็ความประทับใจ ครับที่ผอ.นงการถูกอารมณ์ที่ท่านจะเกษียณครับในเร็ววันนี้นะครับ ก็อยากจะกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผอ.นงการนะครับที่ให้แนะแนวทางนะครับ ความรู้ต่างๆนะครับ ให้กับพวกเราสกลอำเภอผักไห่ ก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ท่านให้ความรู้มานะครับ เราจะนำไปปรับปรุงแก้ไข และก็พัฒนาตัวเองต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะผอ.นงการ ผู้ขอให้ผอ.มีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ
สวัสดีค่ะผอ.นงการขอยินดีกับช่วงวัยเกษียณนะคะ ขอให้ผอ.มีความสุขและใช้ชีวิตกับครอบครัวนะคะ และทำในสิ่งที่ต้องการนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอวิรวรรณเขตกุดีนะคะ ยินดีกับช่วงวัยเกษียณนะคะ ขอให้ท่านผอมีความสุขกับชีวิตวัยเกษียณ ขอให้ผอมีความสุขกับครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะผอ ในโอกาสที่ผอเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอให้ผอมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิต หลังจากนี้ให้มีความสุขมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผอครับ ก็ผมก็ขอให้ท่านผอนะครับ มีความสุขนะครับ หลังเกษียณชีวิตราชการนะครับ ก็ ที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในเรื่องของการให้ความรู้ข้อเสนอแนะต่างๆ ก็ จะนำไปใช้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ นะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผอ.นงการ ดิฉันสำรวยกอบกิจนะคะ ต้องขอขอบคุณผอ.มากเลยนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์มาเป็นครูรักษาการของอำเภอผักไห่ ได้รับแนวคิดดีๆ จากผอ.หลายเรื่อง แล้วก็จะนำกลับไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ให้ดีขึ้น หลังจากนี้ขอให้ผอ.มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็แวะเวียนมาเยี่ยมพวกเราใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะผอ จากการที่ผอได้มารักษาการนะคะของกศน.อำเภอผักไห่นะคะ ดิฉันก็รู้สึกว่าผอ ให้ความรักความเมตตานะคะแล้วก็ให้โอกาสให้คำแนะนำดีๆนะคะแล้วก็หลังจากนี้นะคะที่ท่านผอได้เกษียณไปก็ ขอให้ท่านผอมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะแล้วก็กลับมาเยี่ยมพวกหนูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็ โอกาสที่ผอเคยมอบให้นะคะแล้วก็แนะนำคำดีๆนะคะหนูก็จะเอาไปปรับใช้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผออีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะผอ ก็ดีใจนะคะที่ได้ทำงานร่วมกับผอนะคะ ซึ่งเป็นเวลาไปแค่แบบ2-3 ปีก็มีความสุขมากๆแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ ขอบคุณที่ให้คำแนะนำในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะ ก็ขอให้ผอมีความสุขนะคะ หลังวันเกษียณ ขอให้ผอได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ แล้วว่างๆเราจะไปเจอกันบ้างนะคะผอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะผอ ขอบคุณในช่วงระยะเวลาที่ผอรักษาการอยู่ที่นี่นะคะ ขอบคุณสำหรับการให้คำแนะนำต่างๆค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะ ขอให้ผอมีความสุขมากๆหลังจากเกษียณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะผออ้นนะคะ เอ่อ ขอดีรู้สึกดีใจที่ผอ ได้มารักษาการที่ผักไห่นะคะ แล้วก็ในช่วงที่ผอจะเกษียณ อายุราชการ ขอให้ผอมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอขอบคุณในสิ่งที่ผอได้สอนไว้ จะนำไปปรับใช้ แล้วก็จะระลึกถึงผอเสมอค่ะ รักค่ะ
สวัสดีครับผอครับ ขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณนะครับ ขอบคุณที่ดูแลและให้คำแนะนำในการทำงานมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
ผอมาเมืองมากแล้วค่ะ หนูรู้สึกดีใจอย่างมากนะคะ ที่ได้รู้จักกับผอในช่วงเวลาการทำงานครั้งแรกนะคะ หนูก็ขอให้ผอนะคะ ใช้ชีวิตในหลังวัยเกษียณนะคะอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าวันไหนเหงาหรือคิดถึงก็ทักไลน์มาหาหนูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะผอ ตลอดระยะเวลาที่ผอมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็รู้สึกมีความอบอุ่นนะคะ เพราะว่าผอคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษามาโดยตลอดนะคะ ตอนนี้ผอเกษียณนะคะ ก็ขอให้ผอมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ รักผอค่ะ
สวัสดีค่ะผอ หนูทับทิมนะคะ ก็ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ได้รู้จักผอนะคะ ก็รู้สึกว่าผอเป็นคนที่ดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกเหมือนอยู่ไกลบ้าน แต่ก็เหมือนอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เรา อยู่เป็นคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ เวลาที่มาทำงานต่างจังหวัดก็ได้คนแรกที่รู้จักก็คือเพื่อน คนต่อมาที่คอยให้คำแนะนำในเรื่องของการทำงานก็คือผ นะคะก็คือคอย support หนูอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าหนูจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือสอบหรือการทำงานต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการหานักศึกษานะคะ หรือว่าผอ.ก็จะให้แนวทางในเรื่องของการ ทำงานนะคะ แล้วก็ คอยสนับสนุนในสิ่งที่หนูชอบนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์นะคะผอ.รู้ว่าหนูถนัดในเรื่องของงานนี้ผอ.ก็มอบหมายให้หนูทำในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้คอยช่วยเหลือ ทุกคนนะคะ เท่าที่ทำได้นะคะ ก็ผอ.นะคะเป็นแบบอย่างที่ดีในการ จะนำไปเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติงานของหนูนะคะ แล้วก็ผอ.จะอยู่ในความทรงจำของหนูตลอดไปนะคะ เพราะว่า ก็ เหมือนเป็นแม่คนหนึ่งนะคะ ที่ให้ความรักความอบอุ่นนะคะ แล้วก็คอยห่วงใยเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ผอ.ได้มอบให้นะคะ ทั้งความรู้สึกความรักความห่วงใยนะคะ แล้วก็ ในช่วงวัยเกษียณนะคะ หลังจากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาที่ผอ.ได้ใช้ชีวิต เต็มที่นะคะ ก็ขออยากให้ผอ.นะคะ รักษา
กราบสวัสดีท่านผอ.นงการถูกอารมณ์ผอ.อำเภอบางปะอิน กับผม นายประเสริฐสารถิน และ นางพัชรีสารถินซึ่ง ป่วยอยู่ตอนนี้ มีความ รู้สึก นะครับขอขอบคุณ ท่านผอ.นงการ ในช่วงระยะเวลาที่มา รักษาการ ดูแลการปฏิบัติงาน ของ คณะครูสกล.อำเภอผักไห่ ซึ่งท่านผอ.ได้ให้คำปรึกษา และคำแนะแนวในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี ได้ ว่ากล่าวตักเตือน ในการ ทำงาน ที่เกิดการผิดพลาดท่านผอ.ก็ช่วยแนะนำ และปรับปรุง ให้งานของกศน.อำเภอผักไห่ สำเร็จไปได้ดี กับผม นายประเสริฐสารถินและนางพัชรีสารถิน ต้องขอขอบคุณท่านผอ.และขอให้ท่านผอ. เกษียณ พักผ่อน ให้มีความสุข และขอให้ ท่านผอ.มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่พึ่งแก่น้องๆ เป็นที่ปรึกษาแก่น้องๆ ของกศน.อำเภอผักไห่ ตลอดไปขอบคุณครับ
ยนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง